โอ้โหบักใหญ่เลย
อีหยัง
โอ้โห
โอ้ยบักนี่อีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนึงตัวนึงกบกบปุ่นปุ่น
ไหนไหนไหน นั่นนั่น
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
คลิปนี้สนับสนุนโดยพงนิเวศ ขายรถยนต์มือสอง ฟรีดาวน์ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ มอเตอร์ไซค์ใหม่ฟรีดาวน์รับรถไม่มีค่าใช้จ่าย เครื่องใช้ไฟฟ้าเงินผ่อนไม่ต้องดาวน์ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวจบ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ช่วงสายๆนะครับ มาเอาผักตบคือเก่าครับ มาลุ้นเบิ่งว่าสิได้บ่ไปเดี๋ยวเราจะเอาตัวด้านในนะครับที่เฮาแหวกไปเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้บ่ยงไล่ไล่จากด้านนี้เขาไม่ปุ่นครับจะเอาก่อนเอาเอาช่วงสุดท้ายนะครับ
เอาส่วนนี้พอเขาไป
เอานี่นะครับ
นี่
บ่น่ามีนะเอาส่วนไหน
นั่งเลยนะ
อวตาร
เอวีครับเดี๋ยวมาจากอวตารครับ
คนแห้งมาแล้วครับมาแล้วทาดันทาดันทาดัน
ครับเวลาลูกหลานลงมาเล่นน้ำเนี่ยก็ต้องซอยกันเบิ่งเด้ครับ บางคนก็ลอยน้ำบ่เป็นแต่ก็อยากลงมาเล่นนะครับ อันตราย
มันจะได้เจออะไรอยู่วันนี้มีข้าวเย็นปะ
ครับผู้ใหญ่เปียกครับผู้ใหญ่เปียกโควิดครับ
ตัวอย่างเบียร์โควิด
กับน้อง กับน้องแหว่งนะครับมื้อนี้สิมาเล่นกับบอยงนะครับมากินปลานำกันครับนี่ขาดไอ้ลงเนาะ
เราไปถ่ายรูปอยู่
ครับไอ้ไอ้ลงไปแต่งงานอยู่วัดสักกะแพงไงครับ งานถ่ายรูปแล้วนะครับไอ้ลง
เฮ้ยนกแค่หน้า
เฮ้ย นกไก่นะ
โอ้โหเสียดาย
โอ้ย
นกแค่หน้าดินี่
แมน
อ๋อนกวักเอาให้ได้เลยดิ
นี่ไหนครับบอยโยครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ ลิ้นออก โอ๊ย
วันใหม่เลย
ฮะเดี๋ยวเราจะเอาขี้ต้มเล่นออกก่อนนะครับนี่พวกหากผักต้มนะครับมันหนัก ถ้าพื้นลากขึ้นมาจะเฮ็ดในผ่าเขาขาดนะครับหรือว่าฉีกขาดนะครับ
โอ้
ของกั้นโควิดบ่
ตัวนั้นก็วิทย์
เดี๋ยวโอ้โหบักใหญ่เลย
อีหยัง
โอ้โห
โอ้ยบักนี่อีกแล้ว
งูใหญ่อะ
โอ้ ระวังมันหายเองเด้อมันหายเองเด้อ
ไข่ครับมันไข่
มันไข่
มันไข่
เอาตะบุญเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ปล่อยไปปล่อยไปเลย
เนี่ยปล่อยขึ้นทั้งอีกแล้ว
เห็นไปครับคุณครับ
มันสิมาแล้วนี่สิ
เอามาครับตัวนี้เป็นงูเหลือมอ่อนนะครับ หรือว่างูหัวกะโหลกนะครับ
โอ้งูเหลือมอ้อ
ครับภาษาไทยเรียกว่างูหัวกะโหลก ซึ่งเป็นงูที่บ่มีพิษ เป็นงูกินปลานะครับ
อ๋อเป็นงูกินปลานะครับ
ครับ
อะไรหรอ
เอามาโอ้โหหุ่นเยียนไงโอ้
โอ้
โอ้ยสุดยอดเลย
มือตั้งแง
ดีไหนเราห้องเด้อถ้าห้องแม่นแท้
แม่น
แม่นแท้
เว้ย
หนึ่งสองสาม
เอาพอแล้วมั้งโอเคโอเคโอเค
เปิดครับซาซาครับอ้าว
เอาครับ
อ่าครับ โอ้โห
นี่นี่นี่พี่
ไอเติ้ลไอเติ้ล
อ่าไตเติ้ลไตเติ้ลลูกชายครับ
เดินออกมาลูก
เอาใส่เลยลูกใส่เลย
หมานหมานหมาน
โอ้ยโอ้ยเร็วเร็ว
ยังไงไปไหนหรอ
คุณน่ะ
เอามาสู้กล่องเลยครับ
โอ้ยัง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 โอ้โห
นี่ปลาคอน
ครับพี่น้อง
พูดต้นนึงพูด
อืมครับคุณยายนึงครับพี่น้องครับ
สองจะหลุด
เด็ดเอียนหน่อยมาแล้ว
ขัดไว้ขัดลงมาเอาถือดิตัวนี้เย็นลูกเย็น
โอ้นั่นแหละ
อันนี้ก็ลูกเย็นครับนี่
พูดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมาได้ใส่แล้วมันบักเงินมาได้ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวบักนี่บักนี่พาไปบักนี่บักนี่จะพาไปครับ มันมาสิ
ตัวเก่าหรือตัวใหม่
ตัวตัวเก่าลงมาบ่ขึ้นบ่ขึ้นวนครับ
ตัวไหนวะ
มันลงหนึ่งมันลงผ่านเข้ามาหนึ่งเว้ย
เออเอียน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 ใส่นี่ลูก
ใส่ยังไงมันกัดดิ
เอาไปนะบุญครับว่าเจ๊อะเอาไปนะบุญ
แนวกินตัวนั้น
อันนี้เอา
เฮ้ยเฮ้ย
ว่างูหลายคัก
โอ้โหเอียนใหญ่ข้างใต้ครับ
เนี่ยนี่น่ะนั่นนั่นเนี่ย
ไปนี่ยังไงนะบอก
เอาไปคนยังกิน
เฮ้ยตัวงูอีกแล้วงูอีกแล้วเฮ้ยงูใหญ่เฮ้ย
งูหลามครับงูหลามครับพี่น้องงูหลาม
งูงูงู
ใช่
นั่นนั่น
เย็นหน่อยไรให้เลยนี่ไปแล้วอยู่
เอาเกียร์มากี้ไข่แน่พูดเต็มไปเลยพูด
โอ้โหบุญ
เฮ้ยงูก้องเอเลยเลยใครเอาไปหามากองกันอยู่นั่นอุ้ย
เสื้อยังบุกหลาย
ใส่อีกทีนึงบ่ได้บ่ขวดขึ้นมาบ่ได้
ไม่ไงไม่ไง
ไอ้ปั่นเย็นอะไรเนี่ย
นักผักของเรา
เย็นหน่อยนะ
อ่า
เอาสังสีมาโอ้
นี่
มาแล้วครับ
เออ
นั่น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 ไปเหลียวดูผีดิเหลียวเลย
อืม
เออว่านี่ก็หลายหลายเลย
นี่ก็คือวิถีชาวบ้านเฮาครับ หาอยู่หากินบ่อึดแนวกินเด้อบ่อึด
เอาเย็นหน่อยเอาเย็นหน่อยไป
พูดน่ะ เอ้ย
รอบแรก รอบแรกครับรอบแรก
รอบแร
โอ้ออก
ว่า
กรอบแรก
มาแล้วพูด
เขาเสียจักรอบครับนี่
เอาอีกรอบนึงครับสองครับมื้อนี้
เอาอีกว่านึงก็คืนแล้วอะไรให้เออนี่เออ
สองรอบนะครับ
เดี๋ยวเราจะเอาอีกรอบนึงครับ ซึ่งจะเอาด้านหน้าพูนกับตรงโซนพุ่นครับ ขึ้นดันพุ่นเลยครับบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตันหัวก็ลุกเ
อันนี้โซนใต้เนาะ
แมนแมนผมไป
พอยัง
เอาพี่นะ
มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถึงออกก่อนทั้งที่สุดแล้วทั้งที่สุดแล้วเด้อทั้งที่สุดแล้ว
เดี๋ยวจะปวดเทส เรียกว่าไอ้หวะ
หัวอยู่นี่
หัวมาสองหัวหัวไปเลยหลอด
ผ่านมาจะบ่อยเห็นแก่อยู่นะแก่
แบบลอยเลย
ฝั่งนี้มันสั้น
ไปนั่งรอที่รถ ครับ เดี๋ยวเขาจะลาก็ขึ้นด้านหน้าครับ เปลี่ยนมุมเอาขึ้นนะครับเผื่อพักตบจะได้กระจายตัวทั้งสองฝั่งนะครับ
โอ้
มันใต้แล้วเพิ่นกระเจียมมาเผานะครับ อีกรอบหนึ่ง
เป็นแบบแบบอัตโนมัติ
ครับ คนละไม้ละมือครับก็จะแล้วแล้วครับเหลืออีกบ่หลายครับลุ่นๆครับอะ
โอเห็นเป็นผงมาเด้อ
ครับคงสุดท้ายแล้วครับเหลืออยู่จุ่มน้อยๆจุ่มหนึงครับเดี๋ยวจะได้มาลุ้นกันว่ารอบนี้สิมีหยังแน่
ต้องห่วง ไปไปไป
เบาเบาเบา
ปลามันติดแล้วอีกอีกอีกอะโอเคโอเคอีกได้ไหมเออเอา
เอ๊ะโอเคสุดแล้วนะเอากวนไหนแล้วแม่นบ่กวนไหนแล้ว
หมดเองหมด
เอาละ
หมุนหมุนเย็นดีได้
ครับตัวนี้เราจะเอาขึ้นทั้งก่อนนะครับเพราะว่าเบาเอเสียเอาเย็นหน่อยไปเลี้ยงนะครับเอาก็สิได้โอกาสมีโอกาสลุ้นข้างในนะว่ามีอหย่างแหน่
หนาวเลยอะ
ลอง
ผมตัวนี้ไงเว้ย
เออ
ลอง
โอ้ยสุดยอด
มาแล้วมาแล้ว
เอาไปเถอะนะ
ลองก็
เฮ้ยสองสามอะ
หนึ่งสอง
สองสาม
แล้ว
มามา
อะขอเก็บพื้นที่หน่อยเฮ้ยมันต้องมีลุ้นอยู่ในนี้แหละครับ มีลุ้น
บรรยากาศท้องนา
มา
มามามาพี่น้อง มาครับมาหลุด
เด้อครับเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอจอนี้ขอขอขอจอนี้
กันครับบาทนี้
เอาเอาแค่ลงก่อนมันถือว่าเขาอ่อน
นี่ครับ มาลุ้นมาลุ้นกันว่ามียังไงนี่ไงไง
เห็นอย่างดี
เข้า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 ออกมาแล้ว ทีเด็ดปลาไหลมีเกต
งูนะครับ
นี่ครับเอาถังนะ
โอ้โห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 นี่ทีเด็ดทีเด็ด
โอ้ โห กบกบกบ
ออกมาแล้วไหนล่ะ
เรียก
โอ้โหยเอาตัวนี้ก่อนครับ
ตัวนี้บ่เอาครับ
ปึ๊บลงไปสาครับ โอ้หลายแง่งนี่
โอ้
ปลาไหลมีเกียรติ
เหี้ย
คุณครับ
โอบโอบโอบ
เอ๋นั่งลงเอ๋หลุดหลุดเต็ม
เดินยิงดังเดินยิงดัง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงน้องเออ
อะได้ละ
เอาถังมาสอง
สอง
อันนี้ไหมก่อน
ตะเกียงเขียวมาสอง
แป้งเขียว
เออเอออะไรกันมา
แป้งขายเขียวถังอะ
เอาถังมานั่งก็ได้ไปไปเอียน
เอาทางมาใช้เอียด
โอ้ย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 ตัวนึงตัวนึง
กบกบกบ
ปุ่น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 
ไหนไหนไหน นานนานโอ้
เอ๊บเอ๊บเอ๊บเออ
ยเอ้ยเอ้ย
โอ
โอ้้
โอ้ยนี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
แพ็คคู่ครับ ดูโอดูโอ
นี่ตัวนึงครับ
แนวทีมครับ
ตรงนี้ลงไปน้ำกันมันเดี๋ยวมันตาย
โอ้ปลา
พอครับพอคอพอคอ
คอปลาคอ
โอเคไว้กัน
โอ้ลูกเอียนหลายตัวเลย
โอ้
ดูไปยังหลายเรียนดอก
ที่ได้หลายตัวดิ
ไหนเท่าละหาสิบ
โอ้ยเย็น
เอ้ยเอียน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 มาก
ตัวบ่แม่น
เอาถังมาใส่
เอียน
เอียนใส่ปลาไหลบ่ได้ปลาเข็งใส่ปลาไหลข่อยบานหมด
เอาคอ
ครับเขาเข้ามือแรงเอ้ยมือ
เที่ยงอะไร
ซ้ายๆนี่ครับบ๊ายบายนี่ครับ
กับข้าวเที่ยงครับนะโบโบลงเย็นหน่อยบ่เย็นเสียไปเลี้ยงเอาคอหน่อย
เขาเที่ยง อืม
เฮ้ยพออีกแล้วหางโอ้ตัวนี้เฮยเติบ
อืม
ปลาเข็งครับ
ได้การได้การ
เอ๊ะเอ๊ะอันนี้ครับช้อนช้อน
ดึกๆอยู่
เอ๊ะโอ้
ย่างซดน้ำคือสิแซ่บเนาะ
อ่าเอา
นี่เด้แบ่งบอกว่าแบ่งอยากกินป้าอย่างนี่
ย่างซดน้ำ
ถือใจเลย
จังได้ย่างสดน้ำนี่ <laughs> ย่างสดน้ำลำไยวะ
เอามันมีเด้อขอเอาไปย่างก่อนแล้วค่อยเอามาต้ม
ใส่บวบเนาะ
ย่างสดน้ำลำไยครับ
โอ้นี่ปลาเข็งไงนี่
ใหญ่ๆนะครับ
เออ
นี่
เด็ดเด็ด
เอาลงหันเลย อันนี้ปลาคอ
เดี๋ยวผมจับเองมันมันมันดีแน่
เอาเสียเอาไปปล่อยลงแล้วก็ใส่เบ็ดให้มันใหญ่ก็ใส่เบ็ดเอาบัดนี้
ไปแล้วก็โต๊ะเบสเอาครับ
เขากำลังได้เวลาปล่อยเย็น
มันปลาคอ
อืม
ใช่แล้ว
ดีล่ะเบิ่งดีล่ะ
ลูกมันครับ
โอ้ เป็นตาไปฟักหมกลาบเลยนี่
โอ้ หูหน่อย
ก่อยปลากระเด็ดปลากระดี
อาหารอาหารเย็นกว่าแล้วนี่
โอ้
อาหารอร่อย
ดีล่ะ เอียนเอียนเอียน
เย็นหน่อยเอ๊ะโอ้ปลาเข็งไงโห
อืม
นี่ตัวนั้นมันไม่เย็นหมองมือ
หายแห้งหายแห้งหายแห้ง
หัวเจ้า
โอ้เอียงเลย
ดีเลยครับต้นหนึ่ง
นี่เด้นี่เด้โอ้ย
เอียนเอียนพี่น้องเอียน
เอียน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 
เขาทางเลยเขาทางเลย
เอา
เอียนก็คือปลาไหลนั่นเองนะครับ
ได้ลุ้นตลอดครับ
อืม
มีหยังอีกบ่โอ้โหตกใจหมด ปลาเข็งดินออกมาครับโอ้ปลาเข็งแม่ปลาเข็งแม่ไทยครับนี่ตัวเมียครับ
โอ้ยปลาเย็น
นี่ไปเค็
มา
หน่อยครับนี่เอาไปเลี้ยงครับไป
งแม่ใคร
ตีสันๆ
เบิ่งทอง
เลี้ยง
ปอมๆ
มันแมันเนาะ
ครับสันๆปอมๆครับปลาเข็งตีตัวยาวๆครับ
อืม
นี่ครับเย็น
ปลาเข็งตรงนี้ไทยเลย
ปลาเข็งก็คือปลาหมอนั่นเอง
เย็นหน่อยเอาไปเลี้ยง
ครับอีกตัวหนึ่ง
มีปลาพยาบาลบ่
เนื้อ
นี่เลยครับปลาพยาบาลครับ
อ๋อนี่ปลาพยาบาล
นี่ครับ
เออ
ให้ปลาโคโยตีเถอะวะ
เออ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้
เฮ้
ย
ย ที่เด็ดตัวนี้โอ้ยเฮ้ยพูดพูดตามสเต็ป
ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออว่าจะสิบ่ได้
นี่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 อยู่ก่อน
อ้าวไงพูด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 ครับจะพูด
โอ้ยอยู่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 อือ
ขอทางเลยขอทางเลย
อือ อือ big size big size อือ
บิ๊กไซครับ
ที่เด็ดที่เด็ด
ที่เด็ดครับที่เด็ด
ไอสวนไอสวน โอเคเหลือแต่ลูกว่าไรโอเคพามเลย
โอ้หมานอยู่หมานอยู่ โอ้เรานี่หมานด้วยครับ
มาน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 
อันนี้ม้วนขึ้นรถเลยครับ
สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย ทีมงาน
นี่ครับ
บ้านยังเหรอครับ
โอ้มันมันบ้านอะ
ไปยง
บ้านอะล่างครับ
บ้านอาล่าง
ตำบลแขครับ
ตำบลแค
แค่ร้าย
อำเภออุ
อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
อุทุมพรพิสัย ครับนี่ครับ
สุดยอด
มันมัน
อาหารของเฮาว้า
อะเขาคั่วครับเรียบร้อยแล้วครับอันนี้
พวกนี้สิเก็บที่หลังเราเลย
มันมันครับเอ้ยถ้ากูถ้าผู้ใหญ่เปียกมากครับบางแบงมามานี่
อดเลย
โอดเลยเลยนี่มื้อนี้เรามาหมาแน่ครับหมาแน่
แสดงว่าร่วงถือกันอยู่
ครับ
มานมาน้ำกัน
มันมันคุณครับล่มเลยครับรถลงมาอีทาใดเนาะครับนี่ สาวลั่นครับ
คิดว่า
กับในนี้จะมีเอียนหน่อยนะครับ ถึงเฮาสิเอาไปเลี้ยงนะครับ อยู่ในผา
สองสาม
นี่ครับครบน้ำนะครับ
คนละบ่
ไปเอาครับพี่น้องครับไปเลยวันนี้ได้เวลาเข้าครัวครับ
เห็นคนเห็นกล้อง
งานคือคือโกดเธอเดียวเลยก็คือเป็นงานเลย
เงียบไปก่อนเออ เออ เป็นงานออกมาเลย
เป็นงานออกไป
หันไปติด
ฟังซื้อ
ตะไคร้
แล้วก็วัตถุประสงค์ของหนังเรื่องนี้มัน
มะขามเปียกครับ ลงไป
บ่งชี้เรื่องอะไร ประเด็นสำคัญหัวใจสำคัญของมัน
หัวข่า
วัตถุประสงค์เรื่องนี้หนึ่งบ่อยากให้คนเครียดบ่อยากให้คนแบบ
เดี๋ยวมาปรุงเดี๋ยวมาปรุง
เจอจนต่อ ตาย
รากผักชีมะเขือเทศครับใส่ลงไป
การ เอ่อนี่วัตถุประสงค์เขาบ่อยากให้คนเครียดผู้นำก็คือผู้ใหญ่บ้านเขาสิมีปัญหา
อืมอืมตอนนี้ที่การดำรงอยู่
ครับเดี๋ยวจะผสม
เออเฮ็ดจั่งใดเราสิสามารถ
เดี๋ยวจะใส่เครื่องปรุงมันนะครับนี่ครับปลาร้า
เครื่องปรุง บ่ต่างจากเรื่องของ
ผงชูรสรสดีครับ
เออ เออเขาเนี่ยอ้ายก็เคยเบิ่งอยู่ตัว
เอาเบิ่งแล้วอันนี้
เออเราเราเห็นเราจะเป็นเชฟ
ก็อยู่ใส่ตัวนี้ข้างบนเหรอ
บ่รู้ว่าเราอยู่มาบ้านเราอยู่ที่เกิดมาถ้าเราเจอเราเรามาไกลอยู่
โอ้เดี๋ยวถ่ายคลิปนะถ่ายคลิปกันถ่ายคลิปสั้นๆซื่อๆดอก
เอามาครับ
บอเฮ้ย
เสียงแทรกได้อยู่บ่
ได้ครับ
อ้ายอ้ายสิไปเอาเสียงออกก่อนเนาะ
อืมมันเป็นหยังแบบธรรมชาติไหมครับ ครับ หลังจากน้ำเดือดก็ใส่ปลาร้าไหมครับปลาคอเฮามื้อนี้ครับ มีแต่แม่ไข่ทั้งนั้นเลยกับแม่ไข่
โอ้สุดยอด
ต้มปลาคอแม่ไข่ครับ
มาเด้อครับมาเด้อบ่าวยง Alangsaon กำลังเฮ็ดให้กิน
ครับปลาคอเฮานี่ล้างด้วยน้ำเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูครับเพื่อดับคาวนะครับโอ้เต็มหม้อเลย
อย่างคัก เต็มหม้ออีหลีบัดนี้
โอ้ย พอดีเลยน้ำ
อืม
ตอนแรกกะว่าย้านสิล้น
อืม
ปลาคอหลายครับมื้อนี้ต้มหลายครับ
ก็แซ่บคัก
อะเดี๋ยวเราจะปิดไฟห้ามคนนะครับห้ามคนครับ
หามข้นหามข้น
ปิดฝาเลยครับให้มันเดือด
หามมันเนาะ
อ่า
อ่า แต่บัดนี้หนังเต็มก็สิมาเบิ่งของใจดีฟิล์ม
ใจดีฟิล์มคือคืออหย่างที่มันเป็นเป็นเป็นของจริงอะเป็นอันเนี้ย
ตัวอืมอันนั้นแค่ตัวอย่างเลยซื้อไตเติ้ล
เป็นหนังเต็มตัว เออตัวอย่างเราเราก็เอาไปเลย
ตัวต้องมาเบิ่งในใจดีฟิล์ม
อ่า
อ้ายก็เอาไปลงใน YouTube แล้วเออลงในเพจลงหยังก็คือคันบาง
กระจายได้ทุกเพจเลย
ตอนให้ต้องเห็นแม่ลูกมันถูกแค่
ก็คือบางบางหนังหรือว่าที่เขาเฮ็ด
โอ้มีใครห้อง
อ้ายไปจับช็อตเด็ดหลายเจ้าละไอ้
ว่า
เต็มหม้อเอาเลย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเวลากินข้าวครับ มาลุย
ตัว
เอาไปใกล้แดดนี่ไม่คุยครับนั่น
เกิดหน้าที่
แม่ส่วนหน่อยไหมเนี่ย
เอานั่น
โอ้
นี่
พอไง
หลวงพ่อยง
เดี๋ยวหน้าให้หนาลูก
เอ่อหลวงพ่อสองกับหลวงพ่อเอ
ก่อนมูเลยเด้อ
เอาใส่
อ่าสั่นเลยครับ
ใส่
ใส่เนี่ยใส่ที่เขาสึกกระแสครับ
ทำไมแม่
อืมเออ
มันนวดได้ไอ้น้ำป้าได้ไอ้ซื้อไว้สำหรับเฮ็ดกับข้าว
มาเด้อสร้างกินข้าวเด้อ
มาเนี่ยเอาวงวนเนี่ยกูกู
ปนว่าจะไปเอาหมดเรื่อง
จะด้วยเด้อจะด้วย
บ่ได้บ่ได้ฮอดบ่แดง
ป้าอะไรวะ
ครับคือครับ
หาหกโลได้บ่
เอียนอย่างไม่ถึงนะครับ
เดือกบสองโต
อืม
เอาให้คุณแม่กินแล้ว
มีโลกว่าไม่แข็งหรอกครับ
หัวปากนะ
เอาเลยครับ
สุดยอด
เอาบ่มีอันแก้วกินลูกเนาะ
ผู้คนมากมากหัวปลาเอาลงมาหัวหัวปลานี่
มาอยู่มีอยู่หัวหนึ่งอยู่นี่
เอาเอาให้เจ้าไปเลยนี่เพราะว่าผมบ่เคยกินหัวปลากันนะเอาโอ้ของโตไอ้งูอยู่ว่าตัวกินหัวปลา
ครับ ใส่มันน่ะนะ
ทางนั้นบ่มีคนกินอันนี้ไว้แม่นเอา
อือยอดเลยเนี่ยหมองแซ่บมันนี่เลย
แซ่บมัน
กุ้งมันนี่นะครับ
แม่คู่
เอาแก้วมาตักอีกนะลูกเออ
มาแตงว่าเอา
ผมไปหาดอกลูกชายกินไปเลย
หมดหม้อ
แม่บ่ต้องย่างน้ำดอกผู้เฒ่ากินจำได้แต่กินไปผู้เฒ่าบ่เอาน้ำปันไดดอกตอนเอาแต่น้ำมัน <laughs> อยู่บ้านจะต้มได้ค่ะต้มกินได้ลูกยามมื้อเช้า
จวดเมิดหม้อครับ
สุดยอด
ยอด
หัวขาอ่อนไปกินกาอ่อนบ่
นี่ค่ะนี่แถวยำหมูปะหมูข้ามแซ่บ
ช่วงนั้นช่วงนี้กินได้กินรสไม่เกี่ยว